อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผมสุขูสุคนครับ <laughs> มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง มาอัดคลิปอยู่นี่แหละครับ ธรรมชาติครับ <laughs> อยู่กองฟืน <laughs> ไปจะเผาถ่าน เอาครับ ผมสิมาเว้าเรื่องคนฉลาด คนฉลาดนี่มีลักษณะจังใดนะครับนะเฮาฟังไปนะครับ ผู้ใดสนใจก็ฟังไปว่าเฮาอยู่ในหัวข้อที่ผมสิเว้าไปนี่บ่เด้อครับเด้อนะครับ คนฉลาดข้อหนึ่งมักสังเกตเด้อครับ โอ้ยคำว่าสังเกตนี่ อ่า ก็คือ เช่นชาวนาอ่า เอาเขาบางนี้คือบ่งามเนาะอ่า เขาบางนั้นคืองามแท้เนาะดินบางนี้อ่ามันเขาเขาคืองามแท้ ดินบางนี้เขาคือบ่งามหน้าให้นี่จังซั่นนะครับน่าเป็นคนมักสังเกตเอาปุ๋ยจังซี่เอาปุ๋ยจังซี่เอาปุ๋ยสูตรนี้ใส่เขาคือบ่งามเอาปุ๋ยสูตรนี้ใส่เขาคืองามจังซั่นนะครับ เป็นคนสังเกตนะครับ คนฉลาดนี่เป็นคนสังเกตอีหลีอยากรู้อยากเห็นบ่แม่นอยากรู้อยากเห็นนั่นไปเว้าเพื่อนคนเด้ <laughs> อยากรู้อยากเห็นอยู่ แต่ว่าอยากรู้แต่เรื่องส่วนตัวของคนเว้าเพื่อนคนเสียเวลาไปจังซั่นน่ะนะครับนะข้อหนึ่งต่อมาบัดนี้ครับ คนฉลาดนะครับ คนฉลาดนี่สิบ่เป็นน้ำเต็มแก้วเด้ครับอ่าผู้ใดเว้าความรู้หยังก็บ่อยากรับแล้วเพิ่นเก่งหลายอ่าเป็นน้ำเต็มแก้ว <laughs> เออเพิ่นสิคนฉลาดนี่สิรับเลี้ยงดีๆใหม่ๆเข้ามา มาสมองนะครับ มาใส่สมองไว้นะครับ มาพัฒนางานเจ้าของบ่เว้าบ่ขัดผู้ใดล่ะนะครับนะบ่บ่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับอ่าต่อมานี่ คนฉลาดนี่โอ้นะครับอ้อมน้อมถ่อมตนดี มีปฏิสัมพันธ์ มีการสื่อสาร มีหลักมีการในการเว้านะครับ อารมณ์ดี คนฉลาดครับนะเอาต่อมาคนฉลาดนะมีความอดทนเลยครับนะอดกั้นอดทนนะครับ คนฉลาดนี่อดกั้นอดทนรอได้นะครับบ่หุนหันพันแลนนะครับ เยือกเย็นนะอดได้ทนได้รอผลที่ได้นะผลผลิต หรือความสำเร็จนะครับ มีความอดกลั้นอดทนนะครับ ต่อไปนะครับ คนฉลาดนะครับเด้อสิหาความรู้ใหม่ๆศึกษาความรู้ใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคิดสร้างสรรค์อ่ามาแก้ปัญหา ในงานเจ้าของในอาชีพเจ้าของนะครับ อ่าเช่นชาวไร่ชาวนาเฮาจังซี่มีความคิดสร้างสรรค์จังไดผู้ฉลาดได้เข้าหลายก็คือเฮ็ดจังได สิ อ่าได้พันธุ์ใดเข้ามาใส่น้อ มาปลูกนำไร่นำนาจังซี่นะครับนะหรือหญ้าหลายสิแก้ปัญหาจังได อ่าปีนี้ อ่าเฮ็ดนาแบบหว่านไปแล้วต่อไปสิเฮ็ดหว่านอีกบ่ หรือว่าสิเฮ็ดแบบหน้าโยนหน้าดำนี่ครับ นะอันหว่านคือเก่าหญ้ามาสิหลายแท้นี่ครับมีความคิดสร้างสรรค์สิมาแก้ปัญหาเพื่อสิให้ได้เข้าหลายสุปีนะครับ อ่าต่อมาก็คือ อ่าคนฉลาดนั่นแหละครับนะ สิบ่หุนหันพลันแล่นเด้ครับคนฉลาดนี่บ่หุนหันพลันแล่น นะบ่ บ่เอาแต่ใจเจ้าของบ่กระโตกกระตาก บ่ฟืดฟืดเฟียดเฟียด <laughs> เป็นจั่งซั้นล่ะครับคนฉลาดนะครับนะต่อไปคนฉลาดนี่อ่าเมื่อประสบผลสำเร็จค่อยสิเผยแผ่เผยแผ่ความรู้ ให้คนอื่นได้รู้จักเป็นวิทยาทานนะคนฉลาดครับ อ่าการ ต่อมาครับคนฉลาดนะครับก็เป็นคนที่ คนฮักนะครับฮักบ่เอาเปรียบคน คนก็ฮักนะครับแล้วก็บ่เอาเปรียบคนนี่คือลักษณะคนฉลาดครับเอาเบื้องต้นนะครับง่ายๆคือลักษณะคนฉลาดครับนะ ครับขอบคุณครับ